อ๋อ เสียงลมชัดกว่าอย่างอื่นใช่ไหม กว่าอื่นใด <laughs> ยายหมวยคน เดียว <laughs> ยายหมวยคนเดียว หมดแล้วเรียบร้อย มิดซีรีเลย ทีนี้ก็จะเหลือแบบสว่างจ้า อันนี้คือท้องฟ้าเปิดนะ เปิด เปิดแบบบ่มีสีอื่นปนเลยอะ เรียบร้อย มันบ่ได้ตก มันบ่ได้ตกดินหรอก มันตก มันตกแค่ มันตกแค่ต้นไม้เฉยๆ เสียงค่อยไปแล้ว นี่ไงอาหมวย <laughs> ลองเข้าไป ลองเดินเข้าไปเฉยๆ แล้วมันตก <laughs> นึกว่ามันจะแข็ง เรียบร้อย ถ้าจอดับก็คือเครื่องดับเด้อ เพราะว่ามันเตือนบ่อยแล้ว อ้าว โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว อาบน้ำบ่คะยาย โอ๊ย ก็อาบตั่วเนาะสู <laughs> ถามไปทั่ว อาบสิคะคนสวย อาบค่ะ อาบ อาบน้ำร้อน ที่จริงบ่อาบก็ได้นะ เปลืองน้ำซื่อซื่อ พาไปย่างเบิ่งเนี่ย พาไปย่างเบิ่งมันสิบัวบ่เนี่ย เนี่ย มันบ่มีรอยสกูตเตอร์นะ ถ้ามีรอยสกูตเตอร์มันจะย่างง่าย ไม่เอาดีกว่า <laughs> ย้านขาหัก เอาหิมะไปต้ม เอาหิมะไปต้มอาบ เอาไปต้มอาบทำไมอะ แก้คันคายบ่ นี่พาไปดูบรรยากาศ พาไปดูถนนเส้นใหม่ เออ มีถนนเส้นใหม่ เมื่อวานเนี่ยเขาทำถนนใหม่ให้ ทำถนนให้คนเดิน เหยียบลงไปก็ครึ่งเอว <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงไม่เอาดีกว่า เดินถนนนี่แหละ เนี่ยมันท่วมหัวอาหมวยนะเนี่ย สูงอยู่เด้เนี่ย สูงเกือบสองเมตรนะ สูงเกือบสองเมตรอะ ไหนมีตะเวนอยู่ มีตะเวนอยู่ มีตะเวนอยู่ เนี่ย ฝั่งนี้มีตะวัน ตะวันมันบ่ได้บังภูเขา อยู่ข้างหลังมันบังภูเขาเลยบ่เห็น ต้องมาข้างหน้า ข้างหน้าจะมีสกูตเตอร์มาโชว์อยู่ตลอดเวลาเลยนะ เนี่ยเขาทำถนนให้ดีๆนะ เนี่ย ถนนมันเดินได้แค่สอง เอ้ย มันวิ่งได้แค่สองเลนเนาะ นี่เขาทำถนนให้คนเดินน่ะ ดีไหม แต่ก็เสียวๆอยู่นะ <laughs> เสียวอยู่ด้วยเนี่ย